นี่นะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยมดก็ชอบเดินนะ ให้เราฉีดพ่นไว้เลยค่ะ เขาก็จะหนีหายไปแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับง่ายๆในการกำจัดมดปลวกหรือแม้กระทั่งมดที่อยู่ในดินมาฝากกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้ก็จะมีแค่เกลือป่นเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย โดยเกลือป่นในวันนี้นะคะ พี่ขวดก็จะใช้เป็นเกลือป่นแบบซองนะ จะได้ผลดีกว่าค่ะ ซองหนึ่งนี่ก็ประมาณ 300 กรัมนะคะ 5 บาทเท่านั้นเอง เราก็นำมากำจัดมดก็คือประหยัดด้วยนะคะ ไม่ได้เสียอะไรแพงมาก เราก็ใส่ภาชนะไว้เลย แล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่า 500 ml ค่ะ เติมลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็คนให้เกลือละลายเลยค่ะ ตรงนี้นี่ถ้าเกิดว่าบริเวณนั้นมีมดเยอะกว่านี้นะคะ เราก็สามารถเพิ่มปริมาณน้ำได้นะคะ อาจจะเพิ่มได้ถึง 1 ลิตรเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอบริเวณที่มดเขาอยู่เป็นหย่อมๆเล็กๆนะ เราก็ใช้น้ำแค่นี้ก็พอค่ะ ตอนนี้นี่เราก็จะคนให้เกลือละลายเลยนะคะ ตอนนี้เกลือก็ละลายหมดแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นน้ำใสๆแบบนี้นะ ก็ให้เรานำไปราดในบริเวณที่มดเขามาทำรังอยู่ หรือว่ามดเขาชอบเดินผ่านนะคะ ราดตรงนั้นนะราดบ่อยๆนะคะ ราดทุกวันมดจะไม่มาแน่นอนค่ะ นี่นะคะ อย่างบ้านพี่ขวดนะ มดก็จะชอบมาทำรังแถวต้นไม้กระถางต้นไม้พี่ขวดอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มาราดไว้แบบนี้เลย ราดติดกันสัก 2-3 วันนะคะ รับรองว่ามดก็จะไม่มากวนและต้นไม้ของเราก็จะอยู่ได้ดีๆแบบนี้โดยที่ไม่โดนมดมารบกวนค่ะ หรือว่าเราจะแบ่งใส่ขวดแบบนี้นะคะสำหรับนำไปฉีดพ่นบริเวณที่เราเจอรอยปลวกหรือว่ามดเดินนั่นเองค่ะ นี่นะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยมดเดินเป็นประจำเลยนะ ก็ให้เราฉีดพ่นไว้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ทางมดเดินแบบนี้นะ ก็ให้เราฉีดไว้แบบนี้เลยค่ะพ่นไว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยมดก็ชอบเดินนะ ให้เราฉีดพ่นไว้เลยค่ะ เขาก็จะหนีหายไปแน่นอนค่ะ